เนาะพอเนาะไว้เก้าไม้ก็ได้เนาะประหยัดนี่นะครับดูตัวอย่างไว้ในเขตป่า นี่ อันนี้นะมันกิโล ตาตัดปืนเหียแล้วก็ไล่ขึ้นมาเนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ยจะอีแล้วก็ ที่จริงไว้ใต้บนแหมน้อยก็ได้นี่ เอาบนปุ่นเอาน้ำมันใส่บ่ฮื้อหมดเข้า อันนี้ก็สามารถ บ่ฮื้อหมดเข้าได้นะครับเนาะนี่ นี่ใจเป็นแผ่นนี่เลยเนี่ย ไหม้วัดเนี่ยประมาณเนี่ย ตี เป็นจี้นะครับเนาะเนี่ย จดเล็กนะครับตีเล็กจดเล็กหรือตีเล็กเนี่ย ไว้ตามนี้เลยนี่ นี่ ละไหลขึ้นมาจี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเราทำง่ายๆเดี๋ยวเราจะ ทดลองทำนะครับหรือว่าจะนำองค์ความรู้เรานี่ไปให้กับป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะครับตี ใจกลยุทธ์ในการใจผึ้งโพรงนะครับเนาะ ไว้ตามแนวเขตป่าบ่ฮื้อ ไฟป่ามาทำร้ายนะครับเนาะ ลด P M สองจุดห้า ก็ได้นะครับเนี่ย ก็ไม่อีกก็ได้หมดเลยนะครับเนาะนี่ นี่เป็นตัวอย่างพื้นที่เลยนะครับนี่หันก็ เนี่ยตัวอย่างพื้นที่ ที่มันจะชอบขนาดเลยนะครับเนาะนี่ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ไหนมีผึ้งแสดงว่า จะปลอดภัย จากสารเคมีนะครับเนาะ
จ่องามนี่เนาะ
งามมากเลยอ่ะโทษ นี่ขนาดรังผึ้ง ดอก ออกเลยก็ได้
อย่าพาทั้งนี้ก็แล้วนี่เนี่ยมอง เจอนั่นน่ะ
อันนี้เห็นซนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ กี่โกนก็วางวะนี่ สิบแปดกะ สิบแปด พื้นที่เย็นขนาด
โอ้โห
นะครับ
เหมาะ
นี่นะครับเนาะ พื้นที่ ต้องจัดจี้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วน้ำมันกิโลกิโลใส่ให้เรียบร้อยเลย หลังคาก็ต้องให้พร้อม นะครับ ช่วงนี้น่าจะใจวางเดือน มีนานะครับเนาะเขาก็หลังจากนี้ไปก็จะเก็บผลผลิตประมาณสัก เดือนหน้านะครับเป็น น้ำผึ้งเดือนห้านะครับเนาะ เมษายนนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดีนะครับมันจะเข้มข้นนะครับเนาะ บ่มีน้ำเจือปนนะครับ เป็นน้ำผึ้งที่คนฮิตที่สุดนะครับเนาะ เป็นพื้นที่นี่เป็นต้นลำไยนะครับนะครับ